สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะเป็นวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับซึ่งสามารถที่จะถอนเงินได้จริงนะครับแล้วก็แอปนี้นะไม่จำเป็นที่จะต้องเชิญเพื่อนนะครับทำคนเดียวก็สามารถที่จะหาเงินได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิก วิธีการสร้างรายได้นะวิธีการถอนเงิน แล้วก็วิธีการใส่รหัสโค้ดนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินฟรีนะครับด้วยการเล่นแอปหาเงินใหม่นะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะที่เราจะทำการแนะนำในส่วนของแอปนี้นะ ผมไม่เคยแนะนำแอปนี้ แล้วก็ไม่เคยรีวิวแอปนี้เลยนะครับ แอปนี้นะครับก็จะทำการสอนการค้นหา การดาวน์โหลด การติดตั้ง การสมัครสมาชิก แล้วก็การสร้างรายได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนการใส่รหัสอ้างอิง แล้วก็สุดท้ายช่องทางการถอนเงินนะครับ ซึ่งนะครับก็จะมาสอนอย่างละเอียดในคลิปนี้เนาะ ส่วนใครที่ต้องการจะลองเล่นแอปใหม่เนาะ เบื่อแอปเก่าแล้วก็ลองมาดูก่อนนะในส่วนคลิปวิดีโอนี้ ถ้าถูกใจค่อยโหลดนะครับ ผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนการดาวน์โหลดแอปนี้มีชื่อว่าแอป StarCoin นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า StarCoin แบบนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้เรากดติดตั้งนะ ก็ระหว่างติดตั้งนี้เรามาดูกันนะครับว่าแอปนี้นะ เกี่ยวกับแอปนี้ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 500 ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็อายุ 3 ปีนะครับถึงจะสามารถที่จะเล่นแอปนี้ได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังสแกนอยู่นะว่ามีความปลอดภัยหรือไม่นะครับ ปรากฏว่าปลอดภัยดีนะไม่พบความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปนะครับ มีการรีวิวอยู่ที่ 5 รีวิวได้คะแนนรีวิวอยู่ที่ 4.6 ดาวด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการสมัครสมาชิกกันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะครับ ให้เราเปิดแอปนี้ก่อนนะครับผม จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ก็คือเขาให้เราเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ให้เรากดที่เข้าสู่ระบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีให้เราเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับ ก็คือของ Gmail ให้เรากดเข้าไปแล้วก็เลือกบัญชี Gmail ที่เราต้องการเชื่อมต่อกับแอปที่มีชื่อว่า StarCoin นะครับ เมื่อเราเชื่อมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้รับรางวัลอยู่ที่ 50 นะครับ StarCoin นะครับ ตรงนี้ให้เรากดกากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาดูขั้นตอนการใส่รหัสอ้างอิงต่อนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผมนะสำหรับรหัสอ้างอิงนะครับ ให้เรากดที่เมนูที่ 2 นะ ที่มีชื่อว่ากรอกรหัสอ้างอิงเพื่อรับ 30 นะครับคอยด้วยกัน เหลือเวลา 2 วัน 23 ชั่วโมง 59 นาทีนะครับที่เราจะสามารถที่จะกรอกรหัสอ้างอิงอันนี้ได้นะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้เรานะครับ กรอกนะครับรหัสอ้างอิงก็คือจะมีคำว่า 777 นะครับ 06345 777 06345 นะครับ ซึ่งการกรอกรหัสอ้างอิงเขาได้เขียนเอาไว้ว่า โปรดกรอกรหัสอ้างอิงภายในระยะเวลาที่มีผลบังคับ ผู้ใช้ใหม่ควรกรอกรหัสอ้างอิงภายใน 3 วัน หลังจากเข้าสู่ระบบ 2 1 อุปกรณ์และ 1 บัญชีสามารถกรอกรหัสอ้างอิงได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น รหัสอ้างอิงของคุณหรือรหัสอ้างอิงของเพื่อนของคุณที่ได้รับเชิญจากคุณไม่ถูกต้องก็คือว่าเราต้องใส่รหัสอ้างอิงของเรานะไม่ได้เนาะเราต้องใส่รหัสอ้างอิงของเพื่อนของเราเท่านั้นเองนะครับ 3 คุณสามารถที่จะกรอกรหัสอ้างอิงของผู้ใช้ที่เข้าร่วม StarCoin ก่อนคุณเท่านั้นเองนะครับ 4 ห้ามทุจริตจะไม่ยอมรับนะจะไม่ถูกยอมรับ เช่นการใช้โปรแกรมจำลองหรือซอฟต์แวร์โคลนจะถือเป็นคำเชิญที่ไม่ถูกต้องนะครับตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของให้เรากดส่งไปนะเราก็จะได้รับอยู่ที่ 30 คะแนนด้วยกันนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างรายได้ต่อนะครับสำหรับวิธีการสร้างรายได้นะครับ ก็วิธีแรกเลยมาที่คำว่าเล่นเพื่อสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเนาะ ซึ่งวิธีการนี้เราต้องให้สิทธิ์ทางแอปพลิเคชัน เข้าถึงในส่วนของข้อมูลการใช้งานแอปพลิเคชันในเครื่องของเราก่อน ไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะหารายได้ผ่านช่องทางนี้ได้ ซึ่งความเสี่ยงก็คือว่าถ้าเราให้สิทธิ์นะครับทางแอปเข้าถึงข้อมูล การใช้แอปพลิเคชันของเราในมือถือ ระบบนะก็อาจจะทราบเกี่ยวกับการใช้งานข้อมูลของเครื่องที่มีแอปพลิเคชันของแอปของเกี่ยวกับการเงินอย่างเช่นของธนาคารพวกนี้ ฉะนั้นก็เครื่องไหนที่มีแอปธนาคารไม่ต้องให้สิทธิ์นะครับ แล้วก็ไม่ต้องทำในสองงานของงานนี้นะครับ ให้เรากดกากบาทปิดไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรานะไปที่คำว่าได้รับเพิ่มเติมนะกดเข้าไปนะครับ การได้รับเพิ่มเติมตรงนี้เราก็ต้องกด accept ไปด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นการสะสมคะแนนที่มีคำว่า GSP นะครับ คะแนน GSP ก็คือเป็นคะแนนย่อยลงมาอีกนะครับ เราต้องไปหาคะแนน GSP ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 คะแนน เราถึงจะได้แลกในส่วนของคะแนนออกมาเนาะก็คือคะแนนหลักเนาะอยู่ที่ 10 นะครับ 10 coin star นั่นเองเนาะ coin star coin นั่นเองเนาะเราก็ไปหาคะแนนนี้จากไหนบ้าง ซึ่งวิธีที่ผมแนะนำที่สุดก็คือการเช็คอินกับการเล่นเกมนะครับ การเช็คอินก็กดคำว่าเช็คอินไป แล้วก็ให้เรานะครับกดคำว่าโอเค เราจะได้รับอยู่ที่ 17 นะครับ GSP ด้วยกันก็กดคำว่าโอเคไปนะครับ ทีนี้เราก็ได้รับมาอยู่ที่ 17 GSP นะครับ หรือเราจะไปหาจากการเล่นเกมก็ได้ แต่ตอนนี้ เกมยังไม่เข้ามาเนาะทางแอปยังไม่อัปเดตนะครับในส่วนของการเล่นเกมด้วยการหา GSP ของช่องทางนี้นะครับ เราก็จะสามารถหาได้แค่เพียงแค่เช็คอิน ส่วนอันนี้ก็หาได้แหละ แต่ว่าเราต้องทำการให้สิทธิ์แก่เขา ฉะนั้นก็ผมแนะนำให้เรามาเช็คอิน แล้วก็มาเล่นเกมอย่างเดียวก็พอนะครับ ซึ่งวิธีการต่อมาก็คือเป็นวิธีของการที่เรานั้นจะหา coin หรือ Star Coin จากการที่ได้รับเพิ่มเติมของการที่เรานั้นไปตอบแบบสำรวจนะครับอันนี้คือการตอบแบบสำรวจนะครับ ซึ่งถ้ามันขึ้นแบบนี้เราก็กดโอเคแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้แบบสำรวจอาจจะไม่ว่างเนาะเรากดจนกว่ามันจะสามารถเข้าไปได้เนาะและเมื่อเรานั้นสามารถเข้าไปทำแบบสำรวจได้ เราก็ทำให้เสร็จนะจะให้เวลาประมาณ 15 นาที แล้วก็คะแนนก็ให้นะครับเยอะมากเนาะเป็นหลักร้อยคะแนนนะครับเราทำแบบสอบถาม 2 แบบสอบถามสำเร็จ เราก็สามารถที่จะถอนเงินได้แล้วนั่นเองนะครับ วิธีการสุดท้ายก็คือการเชิญนะครับ การเชิญคือการที่เรานั้นแชร์ลิงก์ของเรานะครับ กดเชิญทันทีแล้วก็แชร์ลิงก์ของเราให้กับคนที่เขาสนใจหาเงินออนไลน์ เมื่อเขาสมัครผ่านลิงก์ของเรา แล้วก็ใส่รหัสอ้างอิงของเรา เราจะได้รับอยู่ที่ 100 คะแนนนะครับ นี่ทุกคนนะวิธีการหารายได้เพื่อนของคุณกรอกรหัสอ้างอิงจากนั้นรับอย่างน้อย 1 คะแนนนะครับนี่ทุกคนเนาะแล้วก็รับสูงสุดประมาณ100 คะแนนแล้วก็คุณจะได้รับ 30% ของคะแนนทั้งหมดที่เพื่อนของคุณทำได้นะครับ อันนี้เนาะโอเค แล้วก็สุดท้ายไปดูช่องทางการถอนเงินนะครับสำหรับช่องทางการถอนเงินให้เราไปที่หน้าหลักนะครับ หน้าบ้านแล้วก็จากนั้นคุณจะเห็นข้างบนนี้ก็คือเป็นช่องทางการถอนเงินมีของ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมยังไม่เคยถอนเงินนะครับ คุณสามารถถอนได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าคุณมีคะแนนอยู่ที่ 1,400 คะแนน สามารถถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ถอน 20 บาทต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 2,800 คะแนน ถอน 50 บาทต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 7,000 คะแนน ถอน 200 บาทต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 28,000 คะแนน ถอน 500 บาทต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 70,000 คะแนนนะครับ ทีนี้เราเลือกเลยว่าเราจะหาเงิน กี่บาท แล้วก็ต้องสะสมเหรียญกี่คะแนนนั่นเองเนาะส่วนการถอนเงิน 10 บาทนั้นสามารถที่จะถอนได้แค่ครั้งเดียวเองเท่านั้น ฉะนั้นก็ตัดสินใจดีๆว่าเราจะถอนเงินไปกี่บาทนั่นเองนะครับ วิดีโอนี้ก็มาแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า StarCoin เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นแอปนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง ถอนเงินได้หรือยัง แล้วก็มีปัญหาอะไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอของคืนนี้ก็คือการแจกโค้ดอังเปานะครับ ก็อย่าลืมนะครับมารับโค้ดอังเปาด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ